สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอรายงานข่าวสถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งกำลังเผชิญกับการอพยพครั้งมหาศาลของประชาชนชาวกัมพูชาที่ทะลักกลับประเทศ ส่งผลให้ด่านพรมแดนหลายแห่งอยู่ในสภาพที่เรียกว่า ด่านแตก มีประชาชนตกค้างอยู่เป็นจำนวนมาก บรรยากาศเต็มไปด้วยความโกลาหลและยากลำบาก รายงานจากพื้นที่ระบุว่า มีคลื่นมหาชนหลั่งไหลเข้ามาจนถึงขั้นมืดฟ้ามัวดิน สะท้อนถึงวิกฤตการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน สถานการณ์ตึงเครียดที่ชายแดน ด่านปอยเปตยังคงปิด แรงงานกัมพูชาทะลักกลับประเทศ ด่านแตก เมื่อวานนี้วันที่ 26 กรกฎาคม 2568 สถานการณ์ที่ด่านปอยเปตยังคงอยู่ในภาวะไม่ปกติ หลายช่องทางสังคมออนไลน์ได้มีการแสดงความกังวลอย่างหนักถึงสถานการณ์ที่ด่านปอยเปตของเราเมื่อวานนี้ มีประชาชนจำนวนมากแสดงความรู้สึกไม่สบายใจและวิตกกังวล ถึงขั้นภาวนาให้สงครามยุติเพื่อให้ประชาชนพ้นจากความทุกข์ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความยากลำบากที่เกิดขึ้นจริงณด่านชายแดน ซึ่งอาจเชื่อมโยงกับความขัดแย้งทางทหาร ที่ปะทุขึ้นในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม 2568 ระหว่างกัมพูชาและไทย ขณะเดียวกันมีรายงานยืนยันว่าด่านปอยเปตยังไม่เปิด ซึ่งบ่งชี้ว่าการผ่านแดนยังคงมีข้อจำกัด หรืออาจปิดทำการเพื่อความปลอดภัยของพลเรือน การอพยพครั้งใหญ่ของแรงงานกัมพูชา สิ่งที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่งคือรายงานเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 ที่ระบุว่าประชาชนชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย กว่า 30,000 คนได้ทะลักเดินทางกลับประเทศของตน ผ่านทางด่านพรมแดนสากลดวง จังหวัดพระตะบอง เนื่องจากจำนวนแรงงานที่ประสงค์จะกลับมีจำนวนมากเกินกว่าจะควบคุมได้ ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชาจึงตัดสินใจเปิดประตูใหญ่ ให้แรงงานเดินทางออก หน่วยงานและเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝั่งต่างเร่งระดมกำลังอำนวยความสะดวก และขนส่งประชาชนเหล่านี้ กลับไปยังภูมิลำเนาของตนอย่างต่อเนื่อง ด้วยจำนวนผู้ที่เดินทางกลับที่มหาศาลทำให้การบริหารจัดการเป็นไปอย่างเร่งรีบ และต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก
ปัญหาจากความขัดแย้งและคำกล่าวโทษต่อผู้นำ แหล่งข้อมูลและผู้แสดงความคิดเห็นหลายรายชี้ว่า การอพยพครั้งนี้เป็นผลโดยตรงจากความขัดแย้งทางการทหารบริเวณชายแดน และมีการกล่าวหาอย่างรุนแรงว่า สมเด็จฮุนเซน เป็นผู้ที่เริ่มต้นความขัดแย้ง และเป็นผู้ที่นำพาประชาชนไปสู่ความทุกข์ยาก มีผู้แสดงความคิดเห็นอย่างเจ็บปวดว่า วุ้นเส้นมาดูประชาชนของคุณบ้าง พวกเขาน่าสงสารขนาดไหน และประชาชนของฉันถูกดูถูกและถูกทำร้าย รวมทั้งการกล่าวหาที่ว่า กัมพูชาต้องเผชิญกับปัญหาเหล่านี้เพราะผู้ไม่ดีมักจะบ่นก่อน และฮุนเซนเป็นผู้ริเริ่มความขัดแย้งก่อน แล้วเปลี่ยนประชาชนให้เป็นเหยื่อที่น่าสงสาร เพื่อพยายามเอาชนะความเห็นอกเห็นใจจากนานาชาติ ข้อกล่าวหาเหล่านี้ชี้ให้เห็นถึงความไม่พอใจอย่างกว้างขวาง ต่อการบริหารจัดการวิกฤต และต้นตอของปัญหา การสูญเสียรายได้และปัญหาทางเศรษฐกิจ ผู้ประกาศการที่แรงงานจำนวนหลายหมื่นคนต้องเดินทางกลับประเทศโดยฉับพลันนี้ หมายถึงการที่พวกเขาต้องสูญเสียแหล่งรายได้และงานทำในประเทศไทยโดยทันที นอกจากนี้ยังมีรายงานที่น่ากังวลว่าที่กำลังจะเดินทางกลับ ซึ่งเป็นการซ้ำเติมความยากลำบากทางเศรษฐกิจให้แก่แรงงานเหล่านี้ และส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อภาพรวมของประเทศกัมพูชา เนื่องจากประเทศต้องขาดเงินส่งกลับประเทศ หรือ remittance ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของครัวเรือน และประเทศโดยรวม ความทุกข์ยากและผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ผู้ประกาศสถานการณ์นี้ได้สร้างความรู้สึกเห็นอกเห็นใจอย่างมาก จากผู้แสดงความคิดเห็นหลายราย ที่ต่างก็หวังให้สงครามยุติลง เพื่อสันติภาพ หลายคนเน้นย้ำว่า ชีวิตทุกชีวิตมีค่า สงสารประชาชนทุกคนที่ทำมาหากิน การอพยพครั้งใหญ่นี้เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนถึงความทุกข์ยากที่ประชาชน และแม้กระทั่งทหารของทั้งสองฝ่ายต้องเผชิญ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ผู้นำและการกล่าวหาเบื้องหลังความขัดแย้ง ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดนี้ ได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์และตำหนิผู้นำอย่างรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งฮุนเซน มีความคิดเห็นจำนวนมากกล่าวหาว่าท่านเป็นผู้ที่นำพาประชาชนไปสู่ความทุกข์ยาก หรือเป็นผู้ที่เริ่มต้นสงคราม การกล่าวหาต่อฮุนเซนนั้น รุนแรงยิ่งขึ้นโดยมีผู้กล่าวหาว่า ท่านเป็นผู้เริ่มต้นความขัดแย้ง และพยายามทำให้ประชาชนกลายเป็นเหยื่อ เพื่อเรียกความเห็นใจจากนานาชาติ ข้อกล่าวอ้างที่น่าตกใจคือ กองทัพกัมพูชา ยิงขีปนาวุธใส่หมู่บ้านพลเรือน และโรงพยาบาล ซึ่งหากเป็นจริงถือเป็นการละเมิดหลักมนุษยธรรมอย่างร้ายแรง และไม่อาจยอมรับได้ มีการให้เหตุผลเบื้องหลังความขัดแย้งนี้ ว่าเกิดจากการที่นานาชาติ กล่าวหาสมเด็จฮุนเซน ว่าให้ความคุ้มครองแก่กลุ่มฉ้อโกงจำนวนมาก ที่ทำกำไรมหาศาลในกัมพูชา ซึ่งเป็นประเด็นที่สร้างความไม่พอใจในระดับสากล นอกจากนี้ความตึงเครียดยังเพิ่มขึ้น เนื่องจากฝ่ายค้านต่อต้านนโยบายเศรษฐกิจ ภาษี และการสร้างรัฐบาลที่โปร่งใสในกัมพูชา ซึ่งเป็นประเด็นความขัดแย้งภายในประเทศที่ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพ บางความคิดเห็นยังระบุว่า สมเด็จฮุนเซน พยายามกำจัดฝ่ายค้านที่เกิดขึ้นจากปัญหานโยบายเศรษฐกิจและภาษี ผ่านสงครามขนาดเล็กในครั้งนี้ เพื่อรักษาอำนาจและควบคุมสถานการณ์ภายในประเทศ
មើលបងប្អូនតើបងអើយគាត់ទប់អត់ជាប់ទេខាងថៃទប់អត់ជាប់ទេគាត់សេរីសម្រួលចរាចរណ៍មិនក៏អត់ជាប់មនុស្សច្រើនពេកដល់ឲ្យពួកគាត់ប្រញាប់ប្រញាប់ទាំងអស់គ្នាដល់អញ្ចឹងមានតែបុកចេញហ្នឹងបុកចេញហើយទប់អត់ជាប់ទេបងប្អូនច្រើននៅនេះអត់អស់ហើយនៅក្រោយផ្សារនោះខាងនោះនៅក្រោយផ្សារនោះទៀតបងប្អូនហើយគាត់ជាប់ហើយទៅពួកគាត់មានអ្នកខ្យល់កទេបងប្អូនមានអ្នកខ្យល់ក2 3នាក់ហើយគាត់ខ្យល់ក។
โดยสรุปแล้วสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาขณะนี้ยังคงอยู่ในภาวะวิกฤต จากความขัดแย้งที่ประทุขึ้น ส่งผลให้เกิดการอพยพครั้งใหญ่ของแรงงานกัมพูชา และกระตุ้นให้เกิดคำถามถึงบทบาทของผู้นำในการนำพาประเทศไปสู่ความขัดแย้ง ประชาชนทั้งสองฝ่ายต่างหวังให้สถานการณ์คลี่คลายโดยเร็ว เพื่อให้ชีวิตกลับคืนสู่ภาวะปกติ และพ้นจากความทุกข์ยากที่กำลังเผชิญอยู่ เราจะติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดและนำมารายงานให้ทุกท่านทราบต่อไปค่ะ